สำหรับสาวก Ducati ไม่ควรพลาดนะครับ Ducati xdiavel เป็นสายพานโคตรน่าใช้ รถคันนี้ปี 2018 กับเลขไมล์ 28,000 กิโลเท่านั้นมาสี Thrilling Black นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ท่อ Termi เบิกใหม่ด้วย ท่อเดิมมีให้อีก 1 ชุด 379,000 บาทเท่านั้น ตามมาดูครับ xdiavel มาแล้วนะครับ ดำด้านหล่อๆเลย การ์ดหม้อน้ำบนล่าง Evotech Performance นะครับ นี่ปั๊มเบรก Brembo ดิสคู่ ท่อเป็น Termignoni นะครับ เบิกใหม่นะครับ ท่อเดิมเรามีให้ด้วยนะครับ สีนะครับเป็นดำด้านนะครับ Thrilling Black หล่อๆเลย แล้วก็ตรงนี้เรามีการตกข้างหลังให้ด้วยแต่ไม่ได้ใส่นะครับนี่ ล้อเต็มเต็มหล่อๆยาง Pirelli Rosso 3นะครับ หล่อจัดคันนี้ใครได้ไปเติมน้ำมันขับขี่อย่างเดียวนี่ดูสายพานกันนิดนึงครับ ใช้ยาวๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้นี่ท่อมันออกซ้ายออกขวานะครับ Termignoni มาเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อย นี่ เลขไมล์28,300 กิโลนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอ้โห โอ้โห เล้าเล้า